สดีค่ะ วันนี้มีลูกค้าจาก
น้องไอ้ดง
บ้านหนองเย็นดงอำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร มาซื้อเครื่องหยอดข้าวแปดแถว จานคู่นั่งขับ มารับเองเลยนะคะ มาถึงโกดังเลยค่ะ มารับเองเลยค่ะ อ่าเพราะว่าต้องรีบใช้ จะรีบใช้แล้วนะคะ จะใช้เดือนนี้แหละค่ะเพราะว่าไถกบไถอะไรไว้เรียบร้อยแล้ว
พอมีลอกคือกันอยู่บ้านลอกนี้แหละ
ก็จะลงหยอดลงอะไรแล้วนะคะ ตัวนี้บ้านหนองเอียนดง อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหารนะคะ
หมู่สิบสอง
อ่าหมู่
หมู่สิบสอง
หมู่สิบสองนะคะ
เออ
คุณพ่อบอกนะคะ มารับเองนะคะ อ่าแปดแถวจานคู่นั่งขับ คานเป็นคานสองชั้นนะคะ ความกว้างของคานหนึ่งเมตรแปดสิบเซนนะคะ ถังมีสี่ถัง แต่ละถังนี้ใส่ข้าวได้ถังละยี่สิบกิโล สี่ถังก็แปดสิบกิโลนะคะ เสร็จเร็วนะคะตัวนี้ ทีนี้ตัวกงจักรนะคะ มีสองกงจักรค่ะ ตัวนี้มีสองกงจักรนะคะ อ่า ตัวนี้แยกเพลาไว้เรียบร้อยนะคะ แยกเพลาไว้เรียบร้อย เท่ากับเครื่องนี้นี่เครื่องแปดแถวนี่ใช้งานได้ใช้ใช้คนทำงานสองคนนะคะ เพราะว่าเราแยกเพลาไว้ อ่า อีกข้างหนึ่งทำงานไม่ได้ อีกข้างหนึ่งก็สามารถทำงานได้นะคะ ตัวนี้ได้เปรียบนะคะ แยกเพลาให้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้จานเป็นจานใบขี้เมาค่ะ จานใบขี้เมา ในจานใบขี้เมามีลูกปืนข้างละสองตลับ สองข้างก็สี่ตลับ แปดขาก็สามสิบสองตลับนะคะ ตัวนี้คือ
มันอยู่จักผมบ่ดู
อ่า อ่า ขากบนะคะ ขากบนะคะ ทีนี้ตัวนี้ขานี้สามารถปรับได้นะคะ เอาตั้งไว้ที่ยี่สิบห้าปรับได้เป็นยี่สิบ สิบห้าเราสามารถปรับเข้าได้นะคะ ตัวนี้ดูในถังนะคะ ในถังเราในถังนี้จะเป็นจานดำเป็นกกนะคะ มันจะลงเป็นกกค่ะ แล้วเราก็แถมจานแบบโรยไปให้นะคะ ตัวนี้คือแบบโรยหรือแบบหว่านนะคะ เราก็จะแถมไปให้นะคะ ลูกค้านะคะ ตัวนี้ถ้าเราอยากได้แบบดำกกก็เอาอยู่ในถัง แต่ถ้าเราอยากได้แบบโรยก็เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนแค่นั้นอ่าเอาขึ้นเลย เอากำลังชักลอกขึ้น รถนะขึ้นรถให้ลูกค้านะคะ เพื่อไปอ่า ไถดำที่ อ่าที่อำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารนะคะ นี่นะคะ ลูกค้ามากับลูกชายนะคะ ขอบคุณลูกค้าอำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหารมากนะคะ ที่ไว้วางใจอ่าเครื่องหยอดข้าวนะคะแปดแถวร้านของเราเชื่อมั่นร้านของเรานะคะ มารับเองถึงที่เลยค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ ลูกค้า พ่อยกโป้ให้แน่พ่อ ยกนิ้วให้แน่ อ่า ขอบคุณมากค่ะคุณพ่อ อ่า สวัสดีค่ะ